เดินมาข้างหลังต่อเห็นหรือเปล่า
พี่ปล่อยออกมาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
พี่ปล่อยมันเลยปล่อยมันเลยอ่ะ อ่าเอาปล่อยมา
ขยายไหม
ขยายขยาย โอเคบ้านถ่ายละโอเคพี่ปล่อยไหนเลย
ไปไหนนะ
ครับ
เนี่ยคนนี้เสื้อขาวเนี่ยนะ เสื้อขาวนะครับคนก่อเหตุ แบงค์ทำจริงไหมแบงค์ แบงค์ทำจริงไหม แบงค์ทำจริงไหม เฮ้ยเอาแล้ว เฮ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เฮ้ย ไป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 
น้องใจเย็นใจเย็น
ก๊อกไปถามหน่อยดิ
ไอคลิปอะไรผมให้พี่บังไปแล้วนะ
อืม
คลิปที่มันปีนขึ้นปีนลงอ่ะ
อ๋อ
นี่นี่นอนอยู่ค่ะแล้วมันปีนเข้าไปตอนแรกนี่นึกว่าแฟนเพราะว่าแฟนที่ไปเข้าดึก
ครับ
แล้วพอมันมันเห็นนี่ตื่นแล้วก็ถามว่านี่ถามมันว่าทำไมไม่ทำโอหรอคือตอนนั้นยังคิดว่าเป็นแฟนอยู่อะค่ะ
ครับ
มันก็เดินมาน้องค่ะแล้วมันก็บอกว่าไม่ได้ทำมันเหนื่อยอันนี้ก็เอะใจแล้วว่ามันไม่ใช่เสียงแฟนนี่ก็เลยหันไปจับแขนมัน
ครับ
ก็คือแฟนจะไม่ใส่เสื้อแขนยาวนอน
อ่า
พอจับแล้วทีนี้ก็จะลุกขึ้นไปหยิบโทรศัพท์คือจะอยากเห็นหน้ามันนะคะ พอลุกขึ้นไปจะหยิบโทรศัพท์นี้มันก็พลิกตัวขึ้นมาคล่อมมันก็จับกดเลยค่ะบีบหน้าลงกับที่นอน
อืม แล้วไงต่อ
นั่นแหละค่ะแล้วมันก็พยายามจะข่มขืนนั่นแหละค่ะ
แล้วมันข่มขืนไหม
ใช่ค่ะข่มขืนค่ะ
อืมแล้วมันพูดอะไรไหมพอข่มขืนเสร็จ
ไม่พูดค่ะพอมันลุกขึ้นมาได้ตอนแรกมันจะไม่กลับมันบอกว่าเดี๋ยวมันกลับเช้าแล้วหนูรีบลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำก่อน
อืม
พอจังหวะหนูเข้าห้องน้ำอ่ะมันก็ปีนออกไปที่เดิมที่มันขึ้นมาค่ะ
ใช่ไหมใช่คนที่ตำรวจจับมาไหม ใช่คนนี้เลยไหม
อันนี้หนูหนูยังไม่เห็นหน้าค่ะแต่ว่าที่เอารูปให้ดูอ่ะใช่ค่ะ
อืม อ๋อที่ตำรวจใช่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูมาดูรูปแล้ว
แล้วมันข่มขืนเราเสร็จมันเอาอะไรไปไหม
ไม่ค่ะไม่ได้เอาไปค่ะมันรีบหนีออกไป
ตอนนั้นเหตุเกิดประมาณกี่โมง
ประมาณตีสามกว่าค่ะตีสามยี่สิบ
วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ยี่สิบแปดค่ะ
ดีใจป่ะครับที่ตำรวจจับคนร้ายได้
โอ้ โคตรดีใจอะพี่ตอนแรกคือตึกหนูอะเงียบเลยไม่มีกล้องไม่มีอะไรเลยคิดว่ามันจะจับไม่ได้แล้วแล้วพอดีมันมีผู้เสียหายอะค่ะเขามาแจ้งอีกตำรวจเขาเลยเห็นว่ารูปพรรณสันฐานมันตรงกับของหนูเขาก็เลยโทรตามหนูมาค่ะ แล้วมันก็ใช่ตรงกันเลย
อ๋อพอมันทำอะไรเสร็จแล้วเราก็เปิดไฟใช่ไหม
หนูพยายามจะเปิดค่ะแต่ว่ามันมันไม่ให้เปิด
อืม
หนูก็เลยรีบผลักตัวเองเข้าห้องน้ำเพราะว่ากลัวมันจะทำอะไรหนูอีก
อืม
พอจังหวะหนูเข้าห้องน้ำนั่นแหละค่ะมันก็เลยปีนออกไปทางระเบียงที่มันปีนเข้ามา
เบื้องต้นนี่ผู้ก่อเหตุก่อเหตุมาแล้วประมาณกี่ครั้งฮะ
จากการสืบสวนก็ไม่ต่ำกว่าสี่ครั้งนะครับฮะ
แล้วแล้วพฤติการในการก่อเหตุเขาเลือกเลือกเหยื่อยังไงหรือพฤติการยังไงครับ
ก็ เคสนี้เนี่ย ผู้ต้องหาก็ เป็นถือว่าเป็นภัยต่อสังคมนะครับ จากการที่ได้สอบถามทางผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็ ให้การว่าการเลือกเหยื่อเนี่ยเขาก็จะตระเวนไปตามหอพักนะครับ จะไปดูลาดเลาก่อนนะครับก่อนที่จะลงมือก่อเหตุโดยจะสังเกต กล้องวงจรปิดนะครับว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็สังเกต ไปดูหลังระเบียงนะครับ ว่า มีการตากผ้าของผู้หญิงหรือของผู้ชายยังไงนะฮะ
อืม
ก็ถ้าเห็นว่าเป็น ตากผ้าเนี่ยมีเฉพาะของผู้หญิงนะครับก็จะเล็งเอาไว้นะครับแล้วก็ เลือกที่สามารถปีนระเบียงด้านหลังได้นะครับ
อืม
แล้วก็ วันที่ก่อเหตุก็จะเข้าไปก่อเหตุในช่วงกลางคืนนะครับ
อืม
ก็จะจะดูไฟที่เปิดแล้วก็พอไฟปิดเนี่ยก็จะก่อเหตุนะครับโดยที่ ดูว่ามีกล้องวงจรปิดตรงไหนก็จะพยายามหลบกล้องนะครับแล้วก็ ขณะก่อเหตุเนี่ยก็จะใช้ ปลอกหมอนหรือผ้าที่อยู่ในห้องของผู้เสียหายเนี่ยเอามาปิดหน้าไว้นะครับ ไม่ไม่ให้จำหน้าได้นะ
อืมในการก่อเหตุแต่ละครั้งเนี่ยเอ่อผู้ก่อเหตุเนี่ยรู้สึกเป็นคนพื้นที่ด้วยแล้วเลือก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 เหยื่อที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนที่มาพักอาศัย
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่พักอาศัยอย่างที่เมื่อกี้กล่าวไปแล้วว่าสังเกตว่าดู ว่าน่าเชื่อว่า พักอาศัยคนเดียวจากการจากดูเสื้อผ้าที่ตากนะครับหลัง
แต่เวลาใช้ก่อเหตุเนี่ยรู้สึกว่าผู้เสียหายเอ่อผู้ก่อเหตุจะเข้ากลางคืนแล้วออกมาอีกทีช่วงกลางวันช่วงบ่ายๆใช้เวลาในในอยู่ในห้องกับผู้เสียหายเป็นชั่วโมงหลายชั่วโมงนะครับ
เอ
ถามถาม่ผู้ถามผู้ก่อเหตุบ้างไหมครับ
อไม่ไม่ ไม่น่าจะขนาดนั้นก็ก่อเหตุเสร็จก็รีบหนีออกมานะครับ
อืม
เบื้องต้นของสำโรงใต้นี่ ออกหมายจับกี่หมายฮะ
ก็ เอ่อตอนนี้ออกหมายจับหนึ่งหมายแล้วก็รีบจับก่อนนะว่าก็กำลังขยายผลนะครับไม่ต่ำกว่าสี่สี่เคสนะฮะครับ
ครับ แล้วผู้ก่อเหตุเขารับสารภาพไหมครับ
เบื้องต้นให้การรับสารภาพครับ
เบื้องต้นเราได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไรบ้างครับ
ก็
มีข่มขืนโดยใช้กำลังประทุษร้ายครับ
ข่มขืน ข่มขืนโดยใช้กำลังประทุษร้ายนะครับ
แล้วก็บุกรุกในเวลา
แล้วก็บุกรุกในเวลากลางคืนแล้วก็โดยมีอาวุธ
ก็นะครับเดี๋ยวสรุปให้เพื่อนสมาชิกฟังนะครับ
ก็มีหน่วงเหนี่ยวกักขัง
แล้วก็หน่วงเหนี่ยวกักขังครับ
ก็ หน่อยพอดีญาติของหรือว่าเพื่อนของ
เดี๋ยวถ้าเกิดมีข้อหาอื่นก็เดี๋ยวจะสอบสวนเพิ่มเติม
ผู้เสียหายเขามา